สวัสดีครับพบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยวันพฤหัสบดีที่ 1 กันยายน 2565 ครับ หวยออกอีกแล้ววันนี้หวยออกใครถูกหวยดีใจด้วยนะครับ คนที่ไม่ถูกก็รอกันต่อไป ขบวนที่กำลังจะเข้ามาก็คือรถชานเมือง 301 นะฮะ กรุงเทพลพบุรี คือใครที่ซื้อหวยวันนี้ไม่ถูก 301 เลขขบวนนี้นะครับ หยิบไปซื้อได้งวดหน้า ว่ากันใหม่ <laughs> ตอนนี้มีผู้โดยสารนั้นมายืนรอขบวนรถ 301 กรุงเทพลพบุรี ซึ่งกำลังจะเข้ามานะครับ ยืนรอกันเยอะพอสมควร รถนั้นกำลังเข้ามานะครับ เทียบชานชาลาที่ 3เราจะมาดูผู้โดยสารนะครับ จะหายวับไปกับตา
ยืนชิดติดขอบชานชาลาที่3เดินข้ามไปมาในชานชาลาที่3 ระมัดระวังอันตรายด้วยนะคะ
มาแล้วครับ ดูว่าจะหายไปเร็วไหม
ขณะนี้ขบวนรถชานเมืองขบวน301กรุงเทพลพบุรีกำลังเข้าสู่สถานีในชานชาลาที่3ผู้โดยสารรอให้ขบวนรถจอดสนิทเป็นที่เรียบร้อยก่อนนะคะ
นี่คือชานเมืองกรุงเทพ ลพบุรี ผู้โดยสารเยอะนะครับสำหรับช่วงเย็นเลิกงาน ได้อัลสตอมทำขบวน ก็มีทั้งคนลงแล้วก็ขึ้นนะฮะ
ที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อ
ลงแล้วมีคนลงนะครับ
ในชานชาลาที่3ขณะนี้เป็นขบวนรถชานเมืองขบวน301กรุงเทพ
เมื่อมีคนลงแล้วก็จะมีคนขึ้น
ลพบุรี มีตัวโดยสารแล้วนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ขึ้นบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ ในชานชาลาที่3เป็นขบวนรถชานเมืองขบวน301 กรุงเทพลพบุรี
ผู้โดยสารก็จะหายวับไปกับตา
มีตัวโดยสารแล้วนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสาร สถานีบางเขนหลักสี่ดอนเมืองตลอดปลายทางสถานีลพบุรีค่ะ
16:57 นาที รถใกล้จะออกยังมีผู้โดยสารวิ่งอยู่คนหนึ่ง เกือบไม่ทัน น่าจะเริ่มได้เวลารถออกแล้วครับ โอ้ย เสียงหวีดนี่ ปิดๆเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว รถชานเมือง 301 กรุงเทพลพบุรี อาสตอม 4204 โอ้ยโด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  โอ้ดูแกนั่งอย่างนั้นได้ อันตรายมากนะครับ ไม่น่าจะนั่งอย่างนั้นเลย โอ้ยืนเต็มทุกตู้นะดู โอ้มียืนเกาะด้วย นี่ก็อันตรายนะครับ บาดเจ็บอะไรมานี่ก็ มาโทษใครไม่ได้อีก ตู้สุดท้ายก็มียืนเล่นโทรศัพท์อยู่นะฮะคนนั้น เอ้า ทิชชู่ร่วงอีก ร่วงหรือแกล้งทิ้งเนี่ย เดินทางผ่านไปแล้วนะครับสำหรับขบวน 301 กรุงเทพลพบุรีขบวนชานเมืองนะครับผู้โดยสารก็มีทั้งนั่งบนบันไดยืนตรงขอบทางขึ้น ดูอันตรายนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะเขาดูแลตัวเองได้แล้ว Take Photo ถ่ายไปเรื่อย รายงานครับ